ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Top Limited Hack Team นะครับอ่าซึ่งในคลิปนี้นะครับที่พีทบอกให้มาสอนทำเอ่อไอที่แบบคนทำดักพาร์ทนะครับ อ่า แล้วแบบอยากป้องกันตัวเองนะครับ ก็คือว่าต้องไปตรงนี้นะครับ นะครับ มาตรงส่วนความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็มองแถวๆตรงนี้มันจะไม่อยู่ นี่ครับ การยืนยันการยืนยันแบบ สองขั้นตอนนะครับ ก็คือกดตรงนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะมีให้ยืนยันนะครับ ก็คือเราต้องใส่เบอร์ของเราไปนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ขอใส่เบอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะ เดี๋ยวจะมีคนโทรมานะครับอ่าในที่นี้ผมจะ เนี่ยกดเริ่มต้นใช้งานครับ เนี่ยครับ แล้วก็เริ่มเริ่มการตั้งค่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ลงไปเลยครับ ใส่เบอร์ไป แล้วก็เลือกข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ส่งรหัส ส่งรหัสเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ มันก็จะมีอะไรขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมลอง เออ ผมจะไม่ใส่ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวไม่มีคนดูมา ก็เมื่อใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำตามขั้นตอนอ่าน อ่านด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่เข้าใจนะครับ ก็อ่านอ่านดูกันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องเอ่อ สำหรับคนที่โหลด โปรแกรมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดต่อผมมาอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เพราะว่าพี่พีทก็ไม่อยู่ด้วยนะครับ พี่พีทไปข้างนอกนะครับมีแล้วก็ติดต่อผมไว้ก็ได้นะครับ ก็ผมออนตัวพี่พีทอยู่นะครับ ก็คือตัว Sport Hacker มีแล้วก็ติดต่อมาเลยนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ